โอเคครับเดี๋ยวเราพามาดูกับเอารุ่นเลย
เอา pcx มาครับพี่
มาทำอะไร
มาประกวดครับบ้องข้าวหลามครับเอาไว้หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา pcx นะจ๊ะ
ก็ข้อหลาม ไปเจอมาแล้ว วันนี้เราต้าเอารถคันไหนมาครับ
pcx ครับ
pcx เอาเดี๋ยวก็เลยปะ
ได้ครับ
โอเคนะครับเดี๋ยวเราพามาดูรุ่นนี้ถ้วยเท่ากับผมเลยนะพี่
ครับ รุ่นอะไรครับ
ไฮไลท์นะทุกคนไปกี่แสน
แสนต้น
โอเคนะผมตอนนี้ประกวดเสร็จแล้วเป็นเวลากี่โมงครับน้องเกียร์
ไม่รู้ครับตอนนี้
น้องเกียร์ได้กี่ถ้วยบอก
สามด้วยครับ
มีอะไรบ้างแล้ว
ลิซซี่
เป็นไรครับ
ลิซซี่
หมดไหม
มากับดิสซี่
เดี๋ยวเราพามาดูกับ ชื่ออะไรครับในเราพา วันนี้เอารุ่นอะไร
เอา pcx มาครับพี่
มาทำอะไร
มาประกวดครับ
สุดไหม
สุดพี่ทุกคัน
คิดว่าจะเจอเจ้าสำนักเราเนี่ย
ยกเว้นคันผม ไม่เจอครับคนละรายการเลย
เราไหวไหม
ไม่ไหวพี่
เราสู้เขาไม่ไหว
ไม่ไหว
ไม่ไหวนะ
แต่ถ้าเรื่องความแรงอ่ะ สู้ไหว
คันนี้อะไรคันนี้อะไร
คันนี้อ่ะ pcx
ไม่สเต็ป
สเต็ปเดิม เดิมขับ100 กว่าโล
ขับรถเร็วเราขับเอง
ใช่ครับ
top speed
ไม่บอกหมอก
เฮ้ยจริงไหมเนี่ย
จริงครับ
แต่ว่าเมื่อกี้ที่พี่ถามไปแล้วแค่เม็ดอย่างเดียว
ใช่ครับแค่ไม่อย่างเดียว
คันนี้แค่เม็ดอย่างเดียวนะทุกคนคืออย่าตกใจ โอเค นี่เนี่ย ทำกับเจเลซิ่งทั้งหมด
ทั้งหมดเลยครับ
แล้ว เครื่องก็คือเม็ดอย่างเดียว
ใช่ครับแม่อย่างเดียว
เดี๋ยวพี่ขอฟังเสียงหน่อยนะ
ได้ครับ
โอเคสตาร์ทนะ เม็ดอย่างเดียว เฟืองเดิมชามเดิม
เดิมหมด
เลื่อน
เดิม
โอเค ใส่กล้อง
ใส่กองครับ
แล้วก็มาดูครับ
กองปกติครับ
ใส่กล้องโอเค
ใช่บอก
ก็คือดูสดไม่มี
ไม่มีครับ
โอเคครับมา
จะดูทำไม
จะดูทำไมนะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวขอฟังเสียงนะเข้าหาแล้ว
พาเปิดครับพาเปิด
เปิดแล้วคนโอเค
ครับ
ชำเอ้ยไม่อย่างเดียว
แม่อย่างเดียว
ไม่อย่างเดียวจริงไหมเนี่ย
แม่อย่างเดียวจริงครับดูใต้เบาะได้เลย
ขอ ใช่ดูใต้บ่อนะเดี๋ยวเราดูใต้บ่อนะทุกคนเม็ดอะไรนะ
เม็ดอย่างเดียวไล่แค่เม็ด 4 เม็ดครับ
เม็ดอย่างเดียวโอเค ดีทุกคนเลยเฮียเม็ดอย่างเดียวเม็ดอย่างเดียว อย่างเดียว
แม็ดอย่างเดียว
ทุกคน อันนี้คืออะไรนะ
ไอ้บ้องข้าวหลามครับเอาไว้หิว
น้องข้าวหลามนะทุกคน
ตอนออกทริปครับหิว
ก็คือหิวอะไรหิวเวฟ
ใช่ครับ หิวเวฟ
โอ้ยหิวเวฟ
คันสีชมพูครับ
โอ้ยยังรู้รถกูได้สัตว์
หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา pcx นะจ๊ะเมื่อไหร่ก็แวะมา pcx นะจ๊ะ
เออครับน้องน้องออฟใช่ไหม
ครับ
ฝากไปด้วยครับเอ้ยฝากไอจี
IG นะครับ __ .a 0แล้วก็ f แล้วก็12ครับ
มีเมียยังเอ้ยมีแฟนยัง
มีแล้วครับ
แต่ว่าไม่โสดเลยดิ
ไม่โสดครับ
แต่ถ้าพี่จะบอกว่าเดี๋ยวให้คนทักมาทำไงอ่ะ
อ๋อไม่ได้ครับ
ก็คือรักว่าคนเดียวเลย
ใช่ครับ
ถามหน่อยว่าแฟนสวยไหม
เดี๋ยวโดน สวยครับเดี๋ยวโดนด่าเดี๋ยวโดนด่า
อะไรนะ
เดี๋ยวโดนด่า
วันนี้มาเมียไหม
เดี๋ยวมันมาครับ
เอาเดี๋ยวมันมาโอเคครับอ๋อเราไม่พูดเยอะนะ
ใช่ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณน้อง ออฟมาก
ครับ
เม็ดอย่างเดียวนะครับทุกคนเม็ดอย่างเดียวโอเคครับเดี๋ยวเรามาเจอกับน้องชายผมอีกคนนึงนะผมคือคนนี้นะครับ
เป็นอย่างเดียวครับ
ผม ตามเขามานานมากจนได้มาเจอกันในงานนี้ชื่ออะไรครับแนะนำตัว
จุตาบจุตาบ
อาต้า
ครับ
โสดไหมครับ
โสดครับโสดครับ
โสดไอจีก่อนไปไอจีก่อน
IG ก็ phana_ 2ตัวแล้วก็08ครับ
ยังไม่มีเมีย
ยังครับ
ยังไม่มีแฟน
ยังครับ
อย่าลืมจีบน้องต้านะครับผมโอเค วันนี้น้องต้าเอารถคันไหนมาครับ
PCX ครับ
PCX X ไหม
X นิดนึงครับ
X เบอร์เดี๋ยวโอ้ยกูต้องถามก่อนแล้ว คันนี้ประเด็นอะไรเหมือนเดิมเบอร์คันเมื่อกี้ไอ้เหี้ยเม็ดอย่างเดียว
อันนี้ เม็ดมะกอก
อะไรก่อนที่เราครับ
เม็ดมะกอก
เม็ดมะกอก
ครับฮะ
ลูกมะนาวก้านมะยม
ลูกนิมิตครับ
ลูกนิมิตนะครับผมทุกคน กูไม่ขำแล้วกูยืนอึ้งแล้วเมื่อกี้กูเจอคันนู้นไปนะครับผมทุกคนคันเมื่อกี้เพื่อนเราไหม
ใช่ครับ
คันนี้ออกทริปไหม
ไม่เคยออกครับ
ไม่เคยออกก็คือขับแอคสาวเปิดไฟลุงไปวันๆ
ประมาณนั้นครับ
เย้ แต่ว่ายังไม่มีคนซ้อนท้ายไหม
ยังครับ
แต่ว่าหน้ารวยนะบ้านเราหน้ารวยนะ
ไม่เลยครับขายก๋วยเตี๋ยวครับ
ขายแล้วนะ
ขายก๋วยเตี๋ยวครับ
ร้านอยู่ไหนร้านอยู่ไหน
ร้านอยู่ในซอยละไมครับขับไปแป๊บเดียวเจอเลยครับ
อยู่ตรงไหนนะ
เขาก็ไปไอ้ซอยบนสวัสดิ์นะครับ
โอ้
นิดเดียว
เดี๋ยวเวลาพี่ไปกินแบบรู้จักบอกรู้จักน้องได้กินฟรีไหม
ไม่ได้
ระดับนี้แล้วทุกคน โอเคครับ เดิม
เดิม
ชาม
ไม่บอกไม่บอก
ไม่ <laughs> ไม่เลยนะ
ไม่บอก
ไม่บอกนะคน ว่า คันนี้เอาขอดูใต้เบาะขอดูใต้เบาะ
ไม่มีไรครับสกปรก
มีข้าวหลามไหม
ไม่มี
อะไรไม่มีนะ
สกปรก
ทุกคนไม่มีจริงด้วยโอ้โห
คี น
โอเคคันนี้ถือว่า ของจริง
ของจริง
โอเค
โนหมกโนหมก
ฟังเสียงเครื่องฟังเสียงท่อเลยปะ
ได้ครับ
โอเคตาม
ตามเกรงใจเขายังเลยอ่ะ
เบอร์นิดนึงเบอร์นิดนึง โอเคพอละ ตามหน่อย เราลงรุ่นอะไร
ก็จะเป็นรุ่นวีเซ็กประกวดสายคีนครับ
คิดว่าสู้เจ้าของสำนักคันนี้ได้ไหม
ต้องถามเจ้าตัวครับเพราะผมก็มาแรงอยู่เหมือนกัน
ที่ว่าโดนแน่เลยไม่แต่ว่าสวยงามประกวดสายงามการประกวดรถนะ ไม่ใช่ว่าเต็มจะสวย
ใช่ครับ
อยู่ที่ จัดว่าอะไร
ครับ
ครับผมอุ้ย ไอ้ฝั่งนู้นทำอะไรครับไป
ยิงกันครับ
เอาฝั่งนู้นเขายิงกันนะเดี๋ยวเราไม่สนใจเพราะว่าเราคอนเทนต์มอเตอร์ไซค์
ครับ
โอเคครับ ก็น้องป้าขอบคุณวันนี้มากนะครับผม
ครับ
นะครับเดี๋ยวเราพามาดูรุ่นนี้พี่ ผมถามพี่หน่อยดิถ้วยอ่ะทุกคนท่านผู้ชมดูช่วย ถ้วยเท่ากับผมเลยนะพี่
ครับ
ไอ้นี้ รุ่นอะไรพี่
รุ่นอะไรครับ
ไฮไลท์นะทุกคนหมายความว่าไงพี่รุ่นไฮไลท์
ไฮไลท์ก็ดูรถสภาพรวมหมดครับสวยงาม
ลงตัว
ลงตัว
ต้องเทพด้วยไหมเทพด้วยไหม
เทพด้วยไหมก็ผลครับ
ต้องโอ้โหโคตรเทพทุกคนคันนี้คือผมถามพี่หน่อยพี่มาจากไหนครับพี่ชื่ออะไรพี่ชื่ออะไร
พัทลุงครับ ชื่อช่างเจมส์ครับ
ช่างอะไรครับ
ช่างเจมส์
ช่างเจมส์นะพัทลุง คันนี้พี่ ถามเลยนะกี่แสน
อ่าแสนต้นๆครับ
แสนต้นๆก็คือคันนี้เริ่มตั้งแต่โครงเลย
ใช่ใช่เก็บหมดตั้งแต่โครงเลยครับ
ก็คือแสนต้นๆนี่คือเฉพาะที่อยู่ในเครื่องนี้ในรถคันนี้นะ
ใช่ครับ
ไม่รวมกับที่ผ่านมาแล้ว
ใช่
ทุกคนคันนี้สเต็ปเพื่ออะไรพี่
ลูก68
68
ครับ
แต่ว่าเมื่อกี้ผมเห็นเป็นคาบู
เป็นคาบูใช่ใช่
วิ่งได้ไหม
วิ่งได้อยู่
จริงเหรอพี่
ครับ
ถ้าสมมติว่าผมจะทำ574วาล์วเนี่ยคาบูเนี่ยพอวิ่งได้ไหม
วิ่งได้วิ่งได้
จริงเหรอพี่
แต่เหมือนบางทีหัวฉีดมันอาจจะความละเอียดเยอะกว่าแต่ว่าก็ไปได้อยู่นะ
ถ้าเราไล่E85ได้ไหม
ได้E85ได้อยู่ครับ
แต่ว่ามันจะไม่เร็วเท่าหัวฉีด
ใช่หัวฉีดความละเอียดมันเยอะกว่าเราจูนอะไรได้เยอะกว่า
เดี๋ยวต้องถามช่างอะไรนะ
เจมส์
ช่างเจมส์
ในลานประกวดมอเตอร์ไซค์นะครับ
เขาเรียกแล้วคันนี้ทำมากี่ปี
ให้ผมหน่อยนะครับ
ที่จริงอ่ะเดิมเป็นรถจักรยานคันนี้แล้วก็เนี่ยมาเข้าวงการประกวดก็ประมาณเกือบ10 อันแล้วแหละ
ถึงมาแล้ว
ก็เลยเดินสายแล้วทีนี้
โคตรสุดนะครับผมทุกคนคันนี้เดี๋ยว insert ให้ดูในคลิปก็คือ ที่อยู่พัทลุง
ครับ
มาถึงนี่เลย
ครับ
ทำไมถึงมาถึงนี่พี่
ตั้งใจเลยครับ มาเที่ยวด้วยมา
เที่ยวด้วย
มาหาพวกมาหาทีมงานมาประสบการณ์ใหม่
โอเคครับก็วันนี้ขอบคุณช่าง
ๆช่างเจมส์
นะผมมีเฟซบุ๊กครับ
ช่างเฟนไอ้ช่างเจมส์พัทลุงครับ
ช่างเจมส์พัทลุงนะครับผมกดเข้า search ก็เจอเลย
เจอเลยครับ
ที่อยู่ใน
โอเคครับก็วันนี้ก็ขอบคุณช่างเจมส์มากครับครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็เป็นเวลา5 ทุ่มนะครับผมจะเที่ยงคืนแล้ว กรรมการยังตัดสินไม่เสร็จเลยนะครับตอนนี้ตากล้องผมก็หาวแล้วนะครับเพราะว่า ไอ้เหี้ยง่วงนอนชิบหายเลยแล้วครับผมทุกคนตอนนี้ก็เริ่มตัดสินแล้วครับก็ PCX น้องต้าที่เท่าไหร่รุ่น น้องต้าที่1นะน้องออฟนะครับผมไม่ติดแต่เดี๋ยวนี่น้องออฟแล้วน้องออฟมาดิเนี่ยเดี๋ยวเราเล่นน้องออฟมาดีกว่าว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน น้องครับมีอะไรผิดพลาดตรงไหนครับ
น่าจะเยอะเลยครับไฟมัน ดำดุเกินไปครับ
ดำดุเกินไป
ใช่ครับ
ก็เลยไม่ได้
มืดหมองใช่ครับ
คือถ้วยมีแค่1 2แล้วก็3นะผมโอเคเดี๋ยวเราคุยกับแชมป์ด้วยครับน้องต้าตรงนี้ครับ น้องต้าครับนั่นนี่ครับ น้องต้าได้ที่อะไรครับ
2
ได้ที่2
เอ้ย
เอาอะไรดี
หนึ่งครับหนึ่ง
ภูมิใจไหมครับ
ภูมิใจครับ
แต่งหมดเท่าไหร่อะ แต่งหมดเท่าไหร่พี่
ก็มี
โอ้นับไม่ถ้วน
63,000
ปูสามเมียรู้ไหม
ฮะ
เฮ้ยแม่รู้ไหม
รู้ยายให้แต่ง
แต่สนับสนุน
ยายไม่สนับสนุนแต่ยายให้แต่งยายไม่ว่าด้วย
ก็คือห้ามยุ่งเกี่ยวกับอย่างอื่นยุ่งรถได้
ใช่
ก็คือวันนี้น้องต้าได้ที่หนึ่ง
ครับ
น้องออฟ
ได้รางวัลปลอบใจ
ได้รางวัลปลอบใจเป็นอะไร
เป็นไอ
คุณไปแฮน
คุณไปแฮน
เอาไปแฮนก็พี่อยากจะบอกน้องๆนะว่ารถประกวดเนี่ยเราไม่ต้องบางทีเราไม่ต้องเอาสุด
ใช่ครับ
เราเอาที่เราชอบ
ใช่
โอเคนะโอเค วันนี้ไม่ได้รางวัลไม่เป็นไรวันนี้ไม่ได้รางวัลไม่เป็นไรแต่ว่ารอบหน้าเอาใหม่
ใช่ใช่ใช่
รอบหน้าเอาแบบปรับปรุงไหม
ใช่ครับ
ลงอีกไหม
ลงอีกน่าจะอวดกับเพื่อนครับ
สิงหามีอีกนะสิงหาพร้อมไหมครับ
พร้อมครับพร้อม
โอเคครับบอกกล้องหน่อยครับพร้อมไหมครับ
พร้อมแล้ว
พร้อมไหมครับ
พังแล้ว
โอเคครับเอ้ยเรื่องของเกียร์
ของไม่เกียร์นี่ถือว่าสุดจัดเลยครับ
สามถ้วย
ก็ง่ายคือที่1 2แล้วก็ที่2 1ครับ
โคตรสุด
สุดจริงตอนแรก
เจ้าสำนักต้องสุดแล้วนะ
แน่นอนโอ้โหคนนี้พระบิดาแห่งเกียร์เลสซิ่ง ยอม
ที่สุดเดี๋ยวเจเลซิ่งเจอกันเร็วๆนี้นะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวรอรถเรายังตัดสินไม่เสร็จนะผมเดี๋ยวรอดูดีกว่าว่าจะได้ที่1 2หรือว่า3หรือว่ากูไม่ได้เฮียเลยครับผมเจอกันตอนนี้ประกวดเสร็จแล้วเป็นเวลากี่โมงครับน้องเกียร์
ไม่รู้ครับตอนนี้
น้องเกียร์ได้กี่ถ้วยบอก
3ถ้วยครับ
มีอะไรบ้าง
อะไรเต็มแล้วก็สวยงามแล้วก็ full carbon ครับ
วันนี้น้องเกียร์มาใครครับ
มาเมียครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อออนค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อออนค่ะ
รักน้องเกียร์ไหม
คำถามบ้านเริ่ม
ไม่ถามก่อน โอเคครับตอนนี้ผมก็ประกวดเสร็จแล้วนะครับผมได้ที่ 1ไม่ไหวต้องได้ที่2ที่ได้ที่2เพราะว่า เวป้า2ต้องได้ที่2นะผมโอเค ก็เป็นรุ่นนี้นะครับผมมาดู ตรงจริงสีสวยนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ารุ่นอะไรผมมาลงก็ผมลงรุ่นนี้ครับผมแต่ไม่เป็นไรนะผมอันนี้เป็นการประกวดครั้งแรกของผมนะผมก็ ครั้งแรกถือว่าเป็นบทเรียนนะผมแต่ว่า ผมไม่ประกวดแล้วเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันรอนานเกินไปนะผมมา2 ทุ่มตอนนี้กี่โมง จะตี 1แล้วก็ผมรอมาประมาณ4 ชั่วโมงนะผมถ้าวันหลังมันมีอะไรทำผมก็จะทำนะผมแต่ว่าวันนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์นะผมก็ สรุปวันนี้นะผมวันนี้ได้เสื้อทั้งหมด3 ตัวนะผมแล้วก็ได้ถ้วย1 ใบนะผมโอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบแค่นี้นะผมกับสมุยคาโชว์นะผมเดี๋ยวเจอกันใหม่สมุยคาโชว์ครั้งหน้านะผมก็ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับ ช่องหนึ่งเรตติ้งด้วยก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าผมเดี๋ยวให้น้องเขาปิดคลิปเอาปิดคลิปให้หน่อย
แล้วเจอกันหนึ่งเลสซิ่งนะครับจะมาอะไรก็มาเถอะ
ไม่ใช่ ขอให้มาจะเร็วขนาดไหน
ต่อให้ม้าจะเร็วขนาดไหนแต่ว่ารถพี่ผมก็แรงกว่าครับ เจอกัน
มาจะแรงขนาดไหนแต่ว่าลาออกก่อนนะเพราะว่าลาไปก่อนนะ
ปิดว่ะเดี๋ยวให้พี่โจปิดว่ะพี่โจปิดคลิปหน่อย เอาเดี๋ยวก่อนถามว่าพี่โจมาใครพี่ชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ลิซซี่
ชื่ออะไรครับ
ลิซซี่
พี่ใครไปพี่โจมาใคร
อะไรนะ
พี่โจมาใคร
มากับแฟน
แฟนชื่ออะไร
ลิซซี่
ซี่โอเคก็พี่โจปิดคลิปไปไหนครับ
ก็ ปิดกล้องสิ
ปิดกล้องเลย ปิดกล้องเลยฝากเฟซก่อนฝากเฟซก่อน
เฟกโจ๊กเด็กแนวครับ
เจ้าเด็กแนวโสดไหม
มากับเดซี่
โอ้ยครับผมอยู่ที่รอบตอนนี้ครับผมเจอกันใหม่ขอบคุณค่ะช่วยพี่หน้าเดี๋ยวทางวันเปิดพี่โก้ได้เจอไหม
เจอปิโก้เหรอ
เออรอบหน้า
เออได้เจอได้เจอได้เจอ
สุดไหม
ก็ระดับหนึ่ง
เออก็คือถึงอาจจะไม่สวยแต่แรง
ก็ไม่แรง
โอเคครับปิดกล้องปิดกล้องดีกว่า